สวัสดีครับ ช่องปอนบ้าน YouTube ครับ มาทำความเข้าใจกับ สมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้เราได้ทำคลิปไปให้ดูเรื่องการหักเงินเดือนพฤศจิกายนนะครับ ว่าจะหักอสมกี่บาท ก็หลายคนยังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจเกี่ยวกับวิธีหักเงินหักอย่างไร หักตอนไหน ทายาทจะได้เงินตอนไหน ทายาท สมาชิกที่เสียชีวิตและจะได้กี่บาททำนองนี้ครับ จะอธิบายให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับ อธิบายให้ฟัง ตามนี้เลยครับ จะอ่านตามนี้เลยนะครับ ขออธิบายดังนี้วิธีหักเงินครับ สมาคมฌกส-อสมแห่งประเทศไทยเขาจะหักเงินตามจำนวนที่เสียชีวิตนะครับ ไม่ได้หักไว้ล่วงหน้านะครับ ไม่ได้หักไว้ล่วงหน้า คือ จะต้องมีคนเสียชีวิตก่อนแล้วก็แจ้งเข้าไป เสร็จแล้วพอสิ้นเดือน เขาก็จะประชุมกัน ว่ามีแจ้งเสียชีวิตเข้ามากี่ราย แจ้งสมัครใหม่กี่รายเป็นสมาชิกสมบูรณ์กี่ราย จึงจะได้สรุปกันออกมาว่า จะหักสมาชิกกี่รายทายาทจะได้คนละกี่บาทเพราะดูจากสมาชิกทั้งหมดณขณะที่ประชุมกันนั้นมีกี่คนเพราะนั้น การหัก ก็หักตามจำนวนที่เสียชีวิต ดูไปเป็นข้อๆไปครับดังนี้ครับ ถ้าเสียชีวิตจำนวนมากในเดือนนั้น นะครับ พอสรุปมาแล้ว ก็หักมากตามจำนวนที่เสียชีวิตนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู หลักการครับเสียชีวิตจำนวนมากหักมากตามจำนวนที่เสียชีวิต1คนหักสมาชิกช่วย50สตางค์ ง่ายๆครับเสียชีวิต1คนก็หักสมาชิก50สตางค์มาช่วยนะครับ ทีนี้ถ้าเสียชีวิตมากก็หักมากเอายกตัวอย่างเลยสมมุติว่า มีสมาชิกเสียชีวิต300คน คนที่เป็นสมาชิก ก็จะถูกหัก150บาท เพราะ150บาทนี้เอาไปแบ่งให้ คนที่เสีย ชีวิตอีกคนละ50สตางค์150บาทก็ไปแบ่งได้300คน คนละ50สตางค์ ทีนี้ทายาทจะได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกมีจำนวนกี่แสนคน ถ้ามีสมาชิกเป็นล้านคนก็จะได้500,000เพราะล้านคนช่วยมาล้าน50สตางค์นะครับ50สตางค์อยู่ล้านครั้ง ก็ได้500,000ทำนองนี้ครับ อันนั้นเป็นการยกตัวอย่างไม่ใช่เรื่องจริงแต่ที่ยกตัวอย่างให้ดูนี้ก็เพื่อว่าจะให้รู้ว่าถ้าเสียชีวิตมากก็หักมากนะครับยกตัวอย่าง300หักสมาชิก1คนก็ 150จำนวนเงิน150ที่หักจากสมาชิก1คนนี้ครับก็ไปช่วยทายาทได้300คนคนละ50สตางค์นะครับอ้าวเสียชีวิตมากหักมากนะครับอันที่1อันที่2เสียชีวิตน้อยก็หักน้อยเห็นไหมครับ สมมุติ200คน จะได้เห็นตัวเลขว่าน้อยกว่า300คนนะครับ200คนก็หักสมาชิกคนละ100เงิน100จากสมาชิก1คนที่หักสมาชิก1คน100บาทนี่ก็ไปช่วย ทายาทคนที่เสียชีวิตได้ถึง200คนเพราะว่า50สตางค์ต่อ1คนนะครับจะเห็นว่าเสียชีวิตน้อยก็หักน้อยเอาทีนี้อยากจะดูเดือนแบบนี้บ้างมันจะมีไหมพี่น้องอสมก็ลองสังเกตไปด้วยกันว่าจะมีเดือนแบบนี้ไหม หากเดือนไหนไม่มีสมาชิกเสียชีวิตเลยเดือนนั้นสมาชิก ก็ไม่ถูกหัก สักบาทเลยยกตัวอย่างสมาชิกเสียชีวิต0คน สมาชิกทั้งหมดก็ไม่ได้ถูกหักสักบาทก็หักคนละ0บาท ทำนองนี้ครับ เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้หักล่วงหน้าคือต้องมี ส่งจำนวนผู้เสียชีวิต เข้าไปก่อนแต่ละส่งรายชื่อ ผู้เสียชีวิตเข้าไปก่อนนะครับแต่ละเดือน จึงจะสรุปและหักกันออกมาแบบนี้นะครับสองทีนี้หักตอนไหน ถามไปพร้อมๆกันเลยถามเองตอบเองให้พี่น้องฟังด้วย สมาคมเขาจะหักตอนไหน นะครับและทายาท ของสมาชิกที่เสียชีวิตนี่จะได้เงินตอนไหนส่งไปปุ๊บได้ทันทีไหมครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ คือ ถ้ามีสมาชิกเสียชีวิตนะครับ ทายาทก็ต้องไปแจ้งทะเบียนราษฎร์เสียชีวิตนะครับก็เอาหลักฐานมาหาเจ้าหน้าที่รพสต นะครับ ถ้าเป็นกทมก็ไปหา เจ้าหน้าที่สำนักอนามัยกรุงเทพ ถ้าเป็นอสมท่านใดทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ทำงานร่วมกับท่านแหละครับ ไปแจ้งตายแล้ว เสร็จแล้วก็เอาใบมรณบัตรอะไรต่างๆ ไปให้เจ้าหน้าที่รพสตเจ้าหน้าที่รพสตเขาก็จะ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มให้กรอก เสร็จแล้วเขาก็จะส่งไปจังหวัด ไปตามขั้นตอนให้กรรมการระดับจังหวัดเซ็นชื่อรับรองด้วยนะครับ จังหวัดก็จึงจะส่งเข้าไปยังสมาคม ส่งไปแล้วได้เงินเลยไหมพอใบแจ้งว่าเสียชีวิตใบขอรับเงิน นี้ครับใบขอรับเงินสงเคราะห์นี่ไปถึงสมาคม โอนมาให้เลยไหมไม่ครับ เขารอให้ ตัดทั้งเดือนก่อน เขาประชุมกันทั้งเดือนเสร็จแล้วจึงจ่าย นะครับอาจจะยกตัวอย่างของเดือนตุลาเลย ยกตัวอย่างเรื่องจริงเลยทีนี้ เรื่องจริงมีคนเสียชีวิตในเดือนตุลาก็ทยอยส่งเข้าไปสมาคมทยอยส่งใบขอรับเงินสงเคราะห์หลักฐานการเสียชีวิตต่างๆส่งเข้าไปทั้งเดือนเลยครับ สมาคมเขาจะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ เสร็จแล้วทั้งเดือนตุลาคมนี่มีคนส่ง ใบขอเงินสงเคราะห์ไปเพราะเสียชีวิต416ราย เขามาประชุมกันวันที่5พฤศจิกายนนี่จึงรู้ว่าเสียชีวิต416รายเพราะเจ้าหน้าที่เขาจะเก็บไว้ รับ ใบขอรับเงินนี่ พร้อมหลักฐานการเสียชีวิตต่างๆนี่ส่งไปถึงสมาคมก็เก็บไว้พอเขาประชุมกรรมการกันวันที่5พฤศจิกายนเนี่ยเขาก็มาสรุปได้ว่าตุลาคมนี่เสียชีวิต416คน เพราะฉะนั้นส่งมา ทั้ง416คนนี่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้เงินนะครับยังไม่ได้เงิน นะครับ ทีนี้ ในการสรุปเขาก็สรุปหลายอย่างในการประชุมกันในรอบแต่ละเดือน สมมติว่าวันที่5พฤศจิกายนเนี่ยไม่ใช่สมมติเรื่องจริงวันที่5พฤศจิกายนเนี่ยเขาประชุมกันไปแล้วเขาก็สรุปสมาชิกที่เข้ามาใหม่เป็นสมาชิกสมบูรณ์รวมกับของเก่ามีกี่คนเขาก็สรุปออกมาว่าเดือนตุลา จนถึงตัดยอดณเดือนตุลาเนี่ยณยอดณวันที่5พฤศจิกายนเนี่ยมีสมาชิกทั้งใหม่และเก่าที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้ว 770,000 คน พอ 770,000 คนก็นี่แหละก็จะหักทั้ง 770,000 คนเนี่ยไปช่วยคนที่เสียชีวิต416 คน ก็จะได้ 770,050 สตางค์ 770,050 สตางค์ทายาททั้ง416 คนก็จะได้ 385,000 บาทนะครับ ทีนี้ พอรู้ข้อมูลแบบนี้ก็จะรู้ว่าหักสมาชิกคนละกี่บาทคือเขาไปดูคนเสียชีวิต416 คนก็เป็น416 50 สตางค์416 50 สตางค์ก็เป็นเงิน208 บาทก็สรุปมาว่าเดือนพฤศจิกายนนี้จะหักจากสมาชิกทั้ง 770,000 คนนี้คนละ208 บาท ซึ่งจะหักวันไหนทีนี้ ก็จะหักวันที่ค่าป่วยการออกนะครับวันที่13พฤศจิกายนนะครับ เสร็จแล้วโอนให้ทายาทวันไหน หักจากสมาชิกวันที่13พฤศจิกายนแล้วก็จะโอนให้ทายาทวันที่18พฤศจิกายนเห็นไหมครับจะเห็นไหมครับจะเห็นว่าทายาทพอส่งเรื่องไปขอเงินแล้วจะยังไม่ได้เงิน จนกว่าจะหักได้ สมมติเดือนตุลาคมนี่ทั้งเดือนนี่รออยู่ยังไม่ได้เงินเลย หาก สมาชิกได้เมื่อวันที่13พฤศจิกายนก็จะโอนให้18พฤศจิกายนนะครับถามว่าโอนได้ครบไหม ไม่ครบครับ ก็จะโอนตามจำนวนที่หักได้ก่อน ที่เหลือก็จะตามหักก็จะจ่ายต่อไปภายใน90วันให้ครบ 385,000 บาทนะครับนี่เห็นไหมครับจะส่งไปปุ๊บจะไม่ได้เงินทันทีเขาสรุปเป็นเดือนๆแล้วก็หักจากสมาชิกพอหักจากสมาชิกแล้วได้แล้วก็โอนอย่างนี้นะครับ เข้าใจนะครับนี่ เรียกว่าหักตอนไหนหักอย่างไรสามารถทายาทได้เงินตอนไหนก็อธิบายให้ฟังแล้วนะครับแบบนี้นะครับหากว่าท่านดูคลิปแล้วไม่เข้าใจก็ดูไว้หลายรอบนะครับ เขาจะเห็นว่าไม่มีการหักเงินล่วงหน้า เสียชีวิตก่อนจึงหักแล้วก็ได้ภายหลัง นะครับอ้าวสองข้อแล้วนะครับที่อธิบายทำความเข้าใจนะครับทีนี้ เราบอกว่าไม่มีการหักล่วงหน้าแต่บังเอิญในช่วงที่ผ่านมามีการหักล่วงหน้ามันมีเหตุให้หักล่วงหน้ามาดูข้อ3ครับอธิบายดังนี้ หักล่วงหน้าเพิ่งหักครั้งเดียว เดือนตุลา200 บาทล่วงหน้า เหตุเพราะในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยอสม.ไม่มีเงินอะไรเข้า นะครับ จริงๆแล้วจะมีเงินเข้าเดือนตุลา63นี่ เพราะค่าป่วยการเดือนกันยาเนี่ยตามปกติเขาจะมาจ่ายวันที่15ตุลา แต่บังเอิญ เพื่อต้องการให้จ่ายค่าโควิด -19 ได้ เขาก็เลยเอาค่าป่วยการของเดือนกันยายนเนี่ยไปจ่าย21กันยา ถ้าค่าป่วยการเดือนกันยาไม่จ่ายวันที่21กันยาเนี่ยมันจะจ่ายโควิดในเดือนกันยาไม่ได้มันจะมาจ่ายเดือนตุลา มันจะทำให้อสม.รอนานและเกิดอารมณ์เสียอีกเขาก็เลยทำระบบให้ ค่าป่วยการของเดือนกันยาปกติจะมาจ่ายเดือนตุลา และหักเดือนตุลาสำหรับ ผู้เสียชีวิตเดือนกันยานะครับ รอบหักตุลาก็จะไปจ่ายให้ทายาทผู้เสียชีวิตในเดือนกันยาแต่ทีนี้เดือนตุลามันไม่มีเงินให้หักเพราะค่าป่วยการ 1,000 เอาไปจ่ายเมื่อวันที่21กันยาพร้อมค่าตอบแทนโควิด -19 นะครับจะเห็นว่า21กันยายนนี่พี่น้องอสม.จะได้เงิน2ครั้งครั้งแรกได้วันที่10กันยาเป็นค่าป่วยการของเดือนสิงหาครั้งที่2ได้พร้อมกับค่าตอบแทนโควิด21กันยา 1,000 นี่เป็นค่าป่วยการของเดือนกันยาและอีก 3,500 เป็นค่าตอบแทนโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นค่าป่วยการแทนที่จะมาจ่ายในเดือนตุลา63ไม่ได้จ่ายในเดือนตุลาเพราะฉะนั้นเดือนตุลาจึงไม่มีเงินหักฌกส-อสม.สมาคมเขาจึงหัก200 บาทล่วงหน้าไว้เลยเมื่อวันที่21กันยา เพราะว่าวันที่21กันยาเนี่ยพี่น้องอสม.มีเงินเข้า2รายการคือค่าป่วยการ 1,000 กับค่าตอบแทนโควิด 3,500 นะครับเขาก็เลยหัก200ไว้ล่วงหน้า สำหรับจ่ายทายาทอสม.ผู้เสียชีวิตเดือนกันยาซึ่งจ่ายในเดือนตุลานะครับ ทีนี้ วันที่21กันยายนเนี่ยก็ไม่ได้หักเฉพาะ200ก็หักของเดือนสิงหาด้วย185 บาท กับ200เป็น385แล้วก็มีบางคนที่ค้างยังหักไม่ได้เดือนก่อนๆบางคนหัก500 600แล้วแต่เดือนที่ค้างนะครับ อันนั้นก็เรื่องของการหักแต่เราจะเอาเล่าให้ฟังว่า200ที่หักไว้ล่วงหน้าเมื่อ21กันยายนนั้นนะครับก็เอามาใช้รอบหักตุลา ซึ่งหักไว้200ทีนี้ ใช้จริง194 บาท เพราะรอบหักตุลาจะต้องโอนให้ทายาท ผู้เสียชีวิตของเดือนกันยาทั้งสิ้น388ราย388 50 สตางค์ก็เป็นเงิน194 บาทนะครับนี่เป็นรอบหักเดือนตุลานะครับจ่ายให้ทายาทของไปแล้วเมื่อเดือนตุลาทีนี้หักไว้200 บาทใช้จริง194 บาทจึงเหลือเงินมา6 บาท พอเหลือเงินมา6 บาททีนี้ มารอบที่จะหักให้ทายาท เดือนพฤศจิกายนนี้ที่จะหักวันที่13พฤศจิกายนนี้ครับเพื่อให้อสม416คนนี้นี่ เพราะฉะนั้นมันเหลือเงินเก่าอยู่6บาท ใครที่ถูกหักล่วงหน้าไปเมื่อเดือนกันยายนเขาจึงไม่ต้องโดนหัก208บาทเขาจะโดนหักในวันที่13พฤศจิกายนนี้เพียง202บาทเพราะ6บาทนั้นยังเหลือนะครับ ส่วนอสมท่านใดที่เดือนกันยายนไม่ได้หัก200ไว้ล่วงหน้า สำหรับเดือนตุลา พอเดือนพฤศจิกา นี้ก็ต้องหัก208บาทเต็มเพื่อจ่ายให้กับทายาท416รายของเดือนตุลานะครับ ก็คงจะเข้าใจตามนี้นะครับ หากว่าท่านดูคลิปไม่เข้าใจครับ ก็ ดูหลายๆรอบนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องยาวและอธิบายวกไปวกมานะครับก็หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ